ไม่ว่าคุณจะเจอคนที่มาไม้ไหนก็ตาม อาจจะเป็นคนที่ชอบเอาเปรียบคนอื่น คนโกหกเพื่อปกป้องตัวเอง โกหกเพื่อเอาชนะใจคนอื่น วันนี้ผมมีเทคนิคลับจับโกหกจากผู้เชี่ยวชาญ ดร.เดวิด เจ. ไลเบอร์แมนครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมมนุษย์ที่ได้รับการยอมรับในระดับโลกมาฝากคุณผู้ฟังทุกคนครับ เทคนิคแรกเลยคือทำไมคนโกหกชอบหลบตา มันมีสาเหตุครับ เพราะว่าการสบตาคือการเพิ่มความใกล้ชิด มันทำให้คนที่กำลังโกหกรู้สึกผิดมากขึ้นเรื่อยๆ นึกถึงในสถานการณ์ที่คุณได้รักใครสักคนหนึ่งอะเวลาที่คุณสบตากับเขาคุณจะยิ่งเกิดความผูกพันถูกไหมครับ นั่นแปลว่าเวลาที่คนโกหกสบตาใคร ความรู้สึกผิดอะมันจะพุ่งขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วมันจะแสดงออกผ่านภาษากาย คนตรงหน้าก็จะจับพิรุธได้ ด้วยความกลัวตรงนี้เขาเลยเลี่ยงสบตาเป็นอัตโนมัติ แล้วอาการที่สองที่ตามมาติดๆเลยนะ คนโกหกมักจะไม่เอาสรรพนามของตัวเองใส่ลงไปในประโยคบทสนทนาครับ ให้คุณลองนึกถึงเด็กสองคนกำลังเล่นกันอยู่ดีๆ แล้วคนหนึ่งร้องไห้ขึ้นมา แน่นอนว่าภัยมาถึงตัวแล้ว พ่อหรือแม่ต้องถามขึ้นนะสักคนแล้วว่า ลูกทำอะไรน้องอ่ะ ถ้าเด็กคนนั้นแกล้งน้องจริงๆ หรือทำให้น้องร้องไห้ เขาอาจจะโกหกด้วยการปกป้องตัวเองด้วยการบอกว่า เขาล้มเอง เขาหัวไปกระแทกโต๊ะ คุณสังเกตเห็นอะไรปะ มันจะไม่มีคำสรรพนามของตัวเองเนี่ยอยู่ในคำพูดเลย เป็นธรรมชาติของเด็กคนหนึ่งที่กลัวจะโดนแม่ตี มันจะน่าแปลกด้วยซ้ำถ้าอยู่ดีๆเด็กมาแสดงความรับผิดชอบด้วยการบอกว่าหนูเองนั่นแหละที่ผลักเขาไปที่กำแพงหัวเขาเลยไปกระแทกโต๊ะ พอจะเห็นภาพไหมครับ คนที่โกหกมักจะไม่เอาตัวเองไปรับผิดชอบกับความผิดพลาด ในบทพูดของเขามันก็เลยไม่ค่อยมีคำว่าผมหรือฉันอยู่ในประโยค และมีความเป็นไปได้ว่าเขาจะโยนความผิดไปให้กับคนอื่นหมดเลย แต่ก็อย่าเพิ่งฟันธงไป มาดูเทคนิคที่ 3 ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจใช้สอบปากคำหรือว่าสืบสวนกับคนที่กำลังโกหกกัน เวลาที่คุณจะลวงให้ใครสักคนหนึ่งพูดความจริง พนักงานสืบสวน เขามักจะหลีกเลี่ยงคำพูดที่มันทำให้น่าอึดอัดใจ เช่นคำว่าฉ้อโกง ฆาตกรรม การโกหก หรือการรับสารภาพ เขาจะไม่ใช้ภาษาที่มันขัดแย้งกับคู่สนทนาอย่างเช่น เฮ้ย หยุดโกหกแล้วพูดความจริงกับฉันได้แล้ว อารมณ์เหมือนหนังฝรั่งสักเรื่อง แน่นอนว่าคนฟังจะต่อต้านทันที แทนที่จะพูดประมาณนี้เขาจะหลีกเลี่ยง แล้วเจ้าหน้าที่สืบสวนเขาจะพูดประมาณว่าตกลงเรื่องทั้งหมดเป็นยังไงครับ หรือเรามาคุยกันให้ชัดเจนเพื่อผลประโยชน์ของทุกฝ่ายดีกว่า เขาจะหลีกเลี่ยงคำพูดที่ทำให้อึดอัดใจ แล้วเปลี่ยนมันเป็นคำสุภาพวางตัวเป็นกลาง เพื่อให้คนฟังรู้สึกสบายใจ ท้ายที่สุดมันอาจจะทำให้คนโกหกค่อยๆเปิดเผยความจริงออกมาอย่างไม่รู้ตัว แต่ถ้าคุณยังรู้สึกว่าโอ้โห มันก็ยังจับพิรุธคนที่โกหกแบบเซียนๆไม่ได้อยู่ดีมาดูต่อในข้อที่4 มันเป็นอย่างนี้คุณ คนที่พูดความจริงคำตอบมันจะสั้นตรงไปตรงมาไม่ยุ่งยากย่นเยอะหรือซับซ้อน ส่วนหลายคนที่โกหกเขามักพยายามซ่อนคำว่าไม่อยู่ในคำตอบ เขาจะไม่ตอบคำว่าไม่ตรงๆแต่เขาจะบิดเบือนไปพูดเรื่องอื่น ส่วนคนที่พูดความจริงแล้วเขาไม่ได้ทำผิดจริงๆเนี่ยเขาก็จะตอบตรงๆเลยไม่ฉันไม่ได้ทำ เห็นปะไม่มีการซ่อนอะไร แต่ถ้ามันมีพิรุธเนี่ยลองนึกถึงผู้หญิงที่ถามผู้ชายปกติเลยนะด้วยน้ำเสียงที่ไม่ได้คาดคั้นเอาคำตอบอะไรมากนี่มีผู้หญิงที่ไหนมานั่งในรถบ้างหรือเปล่าเนี่ยนอกจากฉันเนี่ย อ่ะ ผู้ชายก็อึกอักตอบไปได้คุณถามมาได้ยังไงอย่างนี้เนี่ยไม่ไว้ใจกันเหรอบ้าไปแล้ว ลองไปถามใครก็ได้ที่รู้จักผมอะผมไม่มีทางทำแบบนั้นหรอก หรืออาจจะ เฉยๆโจมตีเลยจ้า เนี่ยนี่คุณไม่ไว้ใจผมเหรอคุณหาว่าผมไม่ซื่อสัตย์ใช่ไหมอ่ะ ทำทีเป็นโกรธอีก พอจะเห็นภาพป่ะคนที่กำลังหลอกลวงเนี่ยเขาจะจ้องแต่จะดึงตัวเองเนี่ยให้ห่างจากความผิดมากที่สุดมันเลยยากที่จะปฏิเสธด้วยภาษาที่ตรงไปตรงมาและไม่คลุมเครือ มันยังมีอาการร้อนตัวอื่นอีกนะอย่างเช่นสมมติถ้าคุณจะจับไต๋คนที่ไม่บริสุทธิ์ใจจริงๆเนี่ยคุณอาจจะเห็นเขานิ่งกลางคันเพราะอะไรต้องการยื้อไงซื้อเวลาให้ตัวเองได้คิดได้เตรียมคำตอบพยายามเปลี่ยนเรื่องไปเรื่อย บางคนอาจจะยื้อด้วยการให้คุณทวนคำถามหรือพยายามให้คุณทบทวนความถูกต้องในคำถามของคุณยกตัวอย่างสถานการณ์ให้คุณได้เข้าใจนะสมมติว่าวันนี้คุณสัมภาษณ์รับคนมาเป็นพี่เลี้ยงเด็กแล้วเราก็ถามไปประมาณว่าคุณเคยตีเด็กที่ดูแลบ้างไหม ถ้าคำตอบเป็นประมาณนี้อ๋อนั่นเป็นคำถามที่ดีนะคะหรือฉันดีใจนะคะที่คุณถามแบบนั้น ฉันขอตอบด้วยความสัตย์จริงเลยนะคะขอตอบตรงๆหรือฉันบอกคุณตามจริงเลย คือว่ามันจะตอบว่าใช่หรือไม่ใช่เสียทีเดียวก็คงจะไม่ได้อะค่ะคุณรู้ไหมคะฉันไม่เห็นด้วยกับเรื่องทำนองนี้เลยฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดศีลธรรมและน่าตำหนิอ่ะ ทรงๆประมาณนี้พิรุธออกแล้ว ดังนั้นคำพูดที่คุณอาจจะได้ยินบ่อยที่สุดแล้วก็แพร่หลายมากที่สุดในโลกคือฉันจะโกหกเธอไปทำไม พอเจอคำนี้ ขอให้สงสัยไว้ก่อนเลยว่ามันอาจจะไม่ใช่ความจริงเสมอไป แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะโลกใบนี้มันก็มีคนที่พลิกลิ้นเก่งเหลือเกินตลบหลังคนเป็นว่าเล่นเดี๋ยวมาดูวิธีการแก้มือในข้อที่5ครับ สมมติว่าผู้หญิงคนหนึ่งแอบสงสัยว่าแฟนของเธอไม่ได้ไปดูหนังกับน้องชายที่โรงหนังใกล้ๆบ้านแน่ๆอาจจะหนีไปเที่ยวในเมืองกับกลุ่มเพื่อนๆแต่ถ้าถามง่ายๆว่าเอ้ยเขาไปดูหนังมาจริงหรือเปล่าคำตอบของคนที่โกหกเก่งๆเขาอาจจะตอบตรงไปตรงมาเลยก็ได้ว่าเอ้ยใช่เท่านั้นถูกปะ ต่อให้ไปหรือไม่ได้ไปก็มีแค่คำตอบเดียวคือคำว่าใช่ ทีนี้เทคนิคเลเวลสูงมันอยู่ตรงนี้ครับถ้าคุณต้องการความจริงนะให้ถามคำถาม2ข้อเพื่อยืนยันความจริงไปก่อน แล้วค่อยชี้นำด้วย story หรือข้อมูลที่คุณแต่งขึ้นมา ยกตัวอย่างครับอันนี้คุณตั้งใจฟังดีๆนะเช่นคุณไปดูหนังเรื่องอะไรมาเขาอาจจะตอบมานะแล้วคุณก็อาจจะตามด้วยโอ้เรื่องนี้ฉายตอนกี่โมงหรอเป็น2คำถามทั่วไปที่ยืนยันข้อมูลว่าเขาไปดูจริงจริงไม่จริงไม่รู้อะแต่เขาก็จะเอาข้อมูลออกมาให้คุณจนได้อะทีนี้แหละพอมาถึงท่อนที่3คุณอาจจะป้อนข้อมูลไปประมาณว่า ฉันได้ยินมาว่าจราจรแถวนั้นนะติดยาวเป็นพืชเลยเพราะว่าท่อน้ำประปาเนี่ยแตก ทีนี้แหละสิ่งที่คุณต้องทำต่อไปก็คือนั่งรอว่าเขาจะตอบยังไงนี่มันวางยากันชัดๆถ้าสมมติว่าแฟนหนุ่มของเธอเนี่ยไม่ได้ไปดูหนังจริงๆเนี่ยเขากำลังจะตกที่นั่งลำบากเลยนะเพราะเขาไม่รู้ไงว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นน่ะมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า แล้วถ้าเขาไปตอบว่ารถไม่เห็นจะติดเลยแต่จริงๆแล้วมันติดล่ะ แล้วถ้าเธอจับได้ว่าเขาไม่ได้ไปดูหนังล่ะ ไม่ว่าคำตอบของเขาคืออะไรอ่ะสิ่งที่คนโกหกทุกคนทำเหมือนกันนั่นก็คืออึกอักกับปริศนาที่มันต้องมานั่งแก้ในขณะที่ต้องตัดสินใจว่าเฮ้ยมันจะตอบยังไงดีวะ ถ้าเขาเข้าไปในโรงหนังจริงอ่ะเขาก็จะตอบได้ทันทีเลยใช่ป่ะว่าเอ้ยรถไม่เห็นจะติดเลยคุณพูดเรื่องอะไรของคุณเนี่ยอ่ะเถียงได้อย่างมั่นใจด้วยนะ แต่ถ้าเขาไม่แน่ใจเพราะไม่ได้ไปที่นั่นน่ะเขาจะอึกอักที่จะให้คำตอบครับ แล้วมันจะยิ่งเป็นการเปิดโปงตัวเองโดยไม่รู้ตัว มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่คนโกหกจะไหวตัวทันนะเพราะว่ามันมีจิตวิทยาซ่อนอยู่ครับคนเราโดยปกติเวลาที่เล่าเรื่องจริงเนี่ย เขาจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำในอดีตขึ้นมา แต่คนที่โกหกเนี่ยเขาไม่ได้มีข้อมูลในอดีตนะ มันเท่ากับว่าสถานการณ์นะจะบีบบังคับให้เขาต้องแต่งเรื่องขึ้นมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตรงนี้เนี่ยแหละที่จะทำให้เขาเป็นภัยกับตัวเอง ส่วนการวางยาคนโกหกถ้าจะสรุปให้คุณเข้าใจง่ายๆคุณจะต้องเริ่มจากถามคำถามสัก2ข้อเพื่อยืนยันความจริงก่อน แล้วค่อยนำเสนอรายละเอียดเพิ่มเติมของคุณลงไป และที่สำคัญนะครับย้ำว่ารายละเอียดต้องไม่ใช่เรื่องจริงเพราะถ้าอีกฝ่ายแค่ยืนยันเหตุการณ์ที่เป็นเรื่องจริงเนี่ยคุณจะไม่รู้อะไรเพิ่มเติมเลย นอกจากนี้รายละเอียดที่คุณบอกเนี่ยมันต้องฟังดูสมเหตุสมผลพอไม่อย่างนั้นอีกฝ่ายจะคิดว่าคุณก็แค่พูดเล่น และถ้าอยากจะให้มันแนบเนียนรายละเอียดของคุณจะต้องเป็นบางอย่างที่ส่งผลโดยตรงต่อคนคนนั้นครับเพราะนั่นหมายความว่าเขาจะต้องรู้เกี่ยวกับมันอย่างแน่นอน นี่เป็นเพียงแค่น้ำจิ้มนะครับ มันยังมีจิตวิทยาในการล่อลวงคน หรือว่าจิตวิทยาในการวางยาให้คนตายใจ แล้วเขาก็แทงข้างหลังคุณอีกเยอะแยะมากมาย รู้ไว้จะได้ไม่ไปตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ อันนี้ผมพูดตรงๆ เปิดคลิปใน TikTok นะเห็นหลายคนโดนดูดเงินในบัญชีแล้วเรารู้สึกสงสารนะ เลยอยากจะมาแชร์ในคลิปต่อไป แต่ผมก็ไม่มั่นใจว่าคนน่ะจะชอบเรื่องแนวนี้หรือเปล่า ถ้าไม่ชอบเราก็อาจจะต้องเปลี่ยนเรื่องไปทำเรื่องอื่น เอาเป็นว่าถ้าคุณอยากจะไปศึกษาเองแบบลงลึกเนี่ย ผมย่อยเนื้อหามาแล้วจากหนังสือจิตวิทยาอ่านใจคนขั้นสุด ถามว่าให้คะแนนเล่มนี้เท่าไหร่เต็ม 10 ผมให้ 6.5 นะ อันนี้แบบเคี่ยวลากดินเลยนะ เพราะอะไร เนื้อหาข้างในเล่มมาใหม่อยู่ ไม่ค่อยได้เจอในเล่มอื่น มีการยกตัวอย่างคำพูดหรือยกตัวอย่างสถานการณ์ที่เราจะต้องเจอเนี่ย เราจะต้องใช้คำพูดแบบไหน จะต้องใช้คำถามแบบไหนในการวางยา ทีนี้ ส่วนข้อจำกัดที่ผมหักคะแนนไป เพราะว่าภาษามันค่อนข้างเป็นทางการนิดนึง กึ่งๆอ่ะ มันก็เลยดูอ่านยากในบางบท ถ้าไม่ได้สนใจหรือไม่ได้มีสมาธิยาวจริงๆ เล่มเนี้ยอาจจะอ่านให้จบทั้งเล่มเนี่ยค่อนข้างยากหน่อย แต่โดยรวมแล้วเป็นหนึ่งในหนังสืออีกหนึ่งเล่มที่ผ่านการคัดเลือกเข้ามาอยู่ในคอลเลกชันของผม ถ้าคุณเป็นคนที่สนใจในด้านเกี่ยวกับการอ่านใจคนเนี่ย ผมมีหนังสือที่ได้คะแนนตั้งแต่ 6.5 ไปจนถึง 7.5 คะแนนขึ้นไป รวมสะสมไว้ในคอลเลกชันมีไม่กี่เล่ม มีอยู่ประมาณ 5 เล่มนะที่เกี่ยวกับการอ่านใจคนที่ดีที่สุดตลอดกาล เพราะว่ามันอ่านง่ายเนื้อหาไม่ค่อยซ้ำกับที่อื่น เดี๋ยวผมจะแปะพิกัดไว้ให้ใต้คอมเมนต์ รีบไปตามเก็บมาไว้ในตู้หนังสือของตัวเองนะครับ บางเล่มเนี่ยหยุดตีพิมพ์ไปแล้ว อย่ารอให้มันขาดตลาด เดี๋ยวคุณอาจจะได้ซื้อหนังสือมือสองในราคาที่แพงขึ้นกว่าเดิม 5 เท่า เอาล่ะ ขอให้ episode นี้สร้างประโยชน์สร้างคุณค่าให้กับคุณผู้ฟังทุกคนแสนวิวไวๆ แล้วพบเจอกันใหม่ใน episode ต่อไปกับผม ไอเฟล Amazing Storytelling ครับ